วันนี้นะคะเฮียก็พามาที่ ร้านผ้าวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ร้านผ้า ร้านผ้าย้อมครามต่างๆนะคะ พระธาตุเชิงชุมเท่าไหร่คะแม่ สองร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาค่ะแป๊บนึง มา อ๋อนี่ก็เสื้อตัวเนี่ยนะคะเท่าไหร่ พันหก จ้ะ จ้ะ อ๋อนี่ก็ ห้าสิบใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่ง อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยนะคะ ไปทางนู้นอีกอ่ะ อันนี้จะเป็นของวัด นะคะ เออ เออ
แม่ ก็รู้ว่าไม่ต้องเสียแม่ไม่
อันนี้ก็เป็น เท่าไหร่คะนี่
อันนี้สามสิบจ้ะ สามสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาท
สิบ ค่ะ
อันนี้ร้อยใบใหญ่ร้อย
ค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเยอะมาเอาแป๊บหนึ่ง
จ้าไม่เป็น อ่าโอเคนะเดี๋ยวให้คุณดูคุณชอบอันไหนก็เลือกเอา
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
จ้าลดราคานะ วันนี้ปล่อยของ
เท่าไหร่อ่ะ
ชุดนี้ร้อยหกสิบค่ะ น้องเขาหนึ่งแปดศูนย์นะ
อ๋อ ฮะ
ร้านน่ะร้อยแปดสิบนะหนูร้อยหกห้าแต่หนูให้ร้อยหกศูนย์
อ๋อ อืมอืม
ค่ะ โละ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 วันนี้เสาร์อาทิตย์ปล่อยไปเลย
เหรอ
ค่ะของฝากของฝากของชุดเรื่องงานรุ่นงานกระจูดค่ะ
ค่ะ
ของฝากของฝากของชำร่วย
อืม ค่ะ
ค่ะสวยมาก
อืม
มินิมอล
อ๋อ
ตัวนี้สีธรรมชาติค่ะ
ไม่ลดกว่านี้นะคะ ก็เลยไม่
เอากี่ใบ
ก็ก็ใบเดียวค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยเขาก็ร้อยแปดสิบหนูร้อยหกสิบ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ แล้วก็
หนูร้อยหกสิบนะเขาน่ะร้อยแปดสิบ
แล้วก็
โอเคค่ะ
ร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
อืมอ่ะอ่ะก็หนูก็อยากกลับอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้ ซื้อไป ไม่เดี๋ยวยังไม่ได้ออกเทปออกอะไรเลยสวยซื้อไปสวยๆนั่นเลย ร้านเนี้ย เดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
หนูขายส่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ อ๋อ อุ้ยมีอันนี้ด้วยนี่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
อะไรคะ
อยากได้อย่างงี้เท่าไหร่
สองร้อยสามร้อยคือเราเป็นผู้ผลิตมาเองเลยค่ะสองร้อยบาทค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
หนูขายส่งร้อยใบก็ร้อยห้าเออสองร้อยค่ะ
สองร้อยเหรอ
ค่ะ ไม่แพงนะคะ ผ้าทุกเส้นนี้คือทอไม่มีลายนะคะ มีกระจกส่องด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
<laughs>
แต่กระเป๋า
ย้อมเองนะคะ
จ้ะ
ตัวละห้าร้อย
โอ้โห จ้ะ
เรามัดย้อมเองเลย
อันนี้เสื้อเด็กป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เสื้อผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ
เออ โอ้พันห้า เดี๋ยวกัน กิโมโนกิโมโนก็สวยนะเนี่ย นี่ก็สวย อ๋อ กิโมโนกิโมโน ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นเอาถุงก๊อบแก๊บก็ได้จ้ะ ขอให้มัน จ้า จ้า อันนี้ก็ นะคะ เดี๋ยว สิบห้า อันนี้จะเป็นพระธาตุเชิงชุม เราก็จะเดินไปเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ อันนี้ อันนี้จะเป็นผ้าพันคอหรืออะไรคะ
เป็นเป็นสบายครับ
อ๋อ เป็นสบาย
ผ้าเปียก
เท่าไหร่คะคุณลุง
อันนี้ร้อยเก้าเก้า
อ๋อ ร้อยเก้าเก้า
มีหลายผืนให้เลือกเลย
อุ้ย ร้อยเก้าเก้า
ขอสบายเวลาไปวัด
อ๋อ สบายเวลาไปวัดเนาะ โทษค่ะ
ครับผม จะเป็นดอกแก้วแล้วก็ดอกไฟ
อ๋อ
รวมกันได้ครับ
กระเป๋า
สามชิ้นร้อย
อ่าฮะ เป็นผ้าต่างๆ อันนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบ
อันเนี้ยค่ะ
สามร้อยห้าสิบครับ
อันนี้
เป็นงานมัดย้อมครับตัวนี้เราทอขาวแล้วเราไปมัดย้อม
อันนี้ผืนเล็กใช่ไหมคะ
ครับเป็นเล็ก
อืม
ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบต้นหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ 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 เดี๋ยวหนูมา
ครับผม
สองร้อย อันนี้เท่าไหร่นะ สามร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้สองร้อยแปดสิบ สองร้อย
พระธาตุเชิงชุมสวยว่ะ ถนนผ้าย้อมครามนะคะ เดิน
ตะมาหุ่งกันยับมาบัดนี้
นี่ตัวเท่าไหร่คะ ตัวเท่าไหร่คะ โทษนะคะ
มีราคาอยู่
โอ้ โทษ โทษ โทษพี่นึกว่า
ดูได้ค่ะ
พี่นึกว่าเป็นเสื้อคลุมแจ็คเก็ต โอเค อะไรอย่างงี้
มันหล่นมันหล่น
อ๋อ มันหล่นใช่ไหมคะ
ครับมันหล่น
นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ อะไรต่างๆ มีอะไรเพิ่มมีอะไร นะคะ ครามหอม ครามหอม โอ้โหหมี น่ารักนะคะ โอ้ มีแจ็คเก็ตด้วย อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนั้น สองพันสองร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวค่ะ อ๋ออันนี้สองพันสองค่ะ สวยนะคะ ใส่มาก็สวย ค่ะ ไอ้คุณจะหาเสื้อกั๊กแต่ว่า มีออกเป็นแนว อันนี้จริงๆแล้วมีใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ มีประมาณนี้ค่ะ จะไม่ได้ตัดไซส์ใหญ่มาก จะตัดประมาณ สามสิบหก
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ราคาพันแปดนะคะ
ใช่
ใส่ได้หมด ใส่คลุม อันนี้พันแปดอันนี้นะคะ
อันนี้ก็ราคาเท่ากัน
พันแปดอ่ะอันนี้ไม่ได้ย้อมใช่ไหมคะหรือฝ้าย
ฝ้ายดอกฝ้ายของเราเนี่ยแหละค่ะ
ฝ้าย จ้ะ ร้าน สัมมะแจ๊ะค่ะ นะคะ กุน แต่ละบ้าน อันนี้ก็ย้อมคราม นะคะ คุณลุง เสื้อกักเท่าไหร่คะคุณลุง พันสาม พันสาม ลดได้เท่าไหร่คุณลุง ร้านสกลแห่งครามนะคะ
โอเคค่ะ
คุณป้านะคะ ขายถูกลดราคานี่นะคะ
ได้เลยค่ะ
ย่านางนะคะเผื่อโทรมา
จ้า โทรมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกให้เดี๋ยวเราบอก
เบอร์อะไรคะบอกเลยค่ะบอกบอกในนี้เลยค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเราบอกให้
เผื่อจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อจะสั่งนะนี่นะคะ
ค่ะ
ตามนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเผื่อใคร
มีหลายอย่างนะคะสั่งได้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ เผื่อสั่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เสื้อกั๊กมีปะคะเสื้อกั๊ก
กั๊กมีแต่ตัวเล็กจ้ะ
มีแต่ตัวเล็กเนอะ อ๋อนี่ไงใช่ไหม
ค่ะมันเล็กกว่าประมาณนั้น
อ๋อมันเล็กแบบใส่ไม่ได้เลย นะ นี่ของเด็กนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ อึบอึบอึบโอ้โหร้านนู้นก็เยอะนะ
ตามมา ไก่ใส่ไก่เอ้ย
อ๋อแบบนี้แบบนี้
ถามได้
อ๋อนี่ หิ้วของกลัวหมาเห่า อ๋อนั่นก็สวย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
ไหนครับ
เนี่ย
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ร้อยหนึ่งได้ไหมคะคุณพี่
ครับ
กับอันเนี้ยค่ะ
นี่คือกันครับ ราคาเท่ากัน อันนี้แต่อันบนนี่จะใส่แก้วเยติได้
ค่ะ
หรือเราไปใส่พวก
ค่ะอันนี้ไม่มีอันใหม่ใช่ไหมคะ
มีแค่นี้เลยครับ
มีแค่นี้เลยเหรอคะ
ใช่
เอ๊ะจะเอาลายไหนดีก็ต้องเอาลายนี้ อันนี้
พิมพ์
อ๋อเป็นพิมพ์เอา
ไม่ไม่ทอนะครับเป็น
ไม่ทอ
ครับเป็น
อ๋อเอาเหลือแค่นี้เหรอคะ
ภาพ ครับผม
อ๋อร้อยหนึ่งเหรอคะ
ครับผม
แปดสิบไม่ได้เลยได้สองใบ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ลดไม่ได้
ลดไม่ได้เลย
ครับผม
อืม อันนี้ก็ อันนี้เหรอคะ
อัน
อันนี้
อันเล็กสามร้อยอันนี้สี่ร้อยอันนี้ห้าร้อยครับ
อืม อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นผ้าทอครับ
อ๋อ
ออกแบบเส้นตั้งแต่เส้นได้
อันนี้ทอ
และทอ
อันนี้ทอไหมคะ
ครับทอหมดเลยเนี่ย
นี่ค่ะ
อืมครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะ
กระเป๋าเสื้อคลุมอะไรทำเอง
เออเผื่อจะสั่งอันนี้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วเหรอคะ
ก็เดี๋ยวทำเพิ่มแต่ว่ามันจะเป็นอีกลายนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นะคะ เสื้อตัวนี้สวยค่ะ
ที่สมัยสาวๆใส่นุ่งแบบนี้แต่ตอนนี้มัน
สวยนะคะ มีอะไรเก๋ๆไหมร้านนี้ โอ้ นี่ตัวไหนคะ
ตัวนั้น ถ้าเขียนมือ ดูราคาให้ ตัวนี้พันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
ครับ มี มีหมวกด้วย
ค่ะ
มีฮูดด้วย
อ่า อันนี้เท่าไหร่คะ
ผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผ้าพันคอนี่สามร้อยแปดสิบ
แล้วกระเป๋าอะคะ
กระเป๋าพันสองร้อยห้าสิบ
คุณลุงขอดูผ้าพันคอหน่อยไหมคะ
ได้ครับ
สามร้อยแปดสิบเหรอคะ
ครับ
มีลายอย่างนี้อีกไหมคะใหม่ๆหรือไม่มีแล้ว
ลายนี้เหรอครับ
ค่ะ อันนี้ร้านนี้นะคะคุณลุงเขาก็แถมให้
ห้าสิบ
ซื้อผ้าพันคอสองผืนนู้น คุณลุงเขาก็แถมนี้ให้โอเค อ่ะ
ตัวนั้นหนักมาก ตัวนี้ยำมากตัวนี้ไปใช่สิ วาย
นี่เท่าไหร่คะ
อ่า สามใบร้อยค่ะ
อ๋อใบละเท่าไหร่ยี่สิบ
สามสิบห้า
สามห้า
ต้องมาใส่สี่ตัวเป็นศูนย์แบบนี้
สามใบร้อยเหรอ
ถ้าถุงผืนละหกร้อย
อ๋อมีขาวด้วยเนี่ย
ความจริงเขาก็ใส่บ่เป็นเขาผมสิว่าได้ตัดให้เนาะ
อันนี้เป็นฝ้ายเข็นมือค่ะ อันนี้จะเป็นดักแด้ค่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบอ่ะ นะ
อะไรนะคะ
ร้อยยี่สิบสี่ใบ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ค่ะไม่ได้จริงค่ะ มันเป็นผ้าฝ้าย
เหรอ
ค่ะ หนูจริงๆเอามา
ก็ ใบเล็กใบน้อยนะคะตรงนี้
จ้าเลือกดูเลยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับป้า
โอ้ร้อยแปดเก้าค่ะ
แปดเก้าใช่ไหม มันเจอหลังๆค่ะ ลอยกระทง
ผ้าสีของเรา
โอ้อันนี้ เออเพิ่งมาเจอ อันนี้ก็ เออ นะคะ โอเคนะคะ ขอถุงหน่อยค่ะ ชื่อร้าน ถุงที่มีชื่อร้านอยู่ไหมคะ